วันนี้เรามาทำ tier list ดาราจักรแบบ REVIVAL กันนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 13 ใบ โดยมี tier สูงสุดอยู่ที่ Triple S ต่ำสุดก็ D โดยจะจัดตามความเก่งเฉพาะตัว สภาพแวดล้อมของแผนปัจจุบัน ประโยชน์และ combo ที่ทำได้ เรามาเริ่มกันที่ใบแรกกันเลยกับราศีเมษเซฟิโลแอลิส โดยจุดเด่นก็คือทำให้การอัญเชิญ Spirit Ultimate Brave ที่ไม่ติดเผ่าต้องอัญเชิญในสภาพวางนอน สามารถฟื้นสภาพได้เมื่อโจมตีหรือป้องกัน และทีเด็ดเลยคือความสามารถเลเวล3ที่จะทำให้ผู้เล่นทุกคนไม่สามารถถอด core ออกจากสปิริตและ Ultimate ได้ ซึ่งเป็นความสามารถที่น่ารำคาญมาก เพราะฉะนั้นอยู่ที่ WS หลักๆเลยคือตัวมันไม่ได้ค่าร่ายสูง สามารถลงได้ง่ายในช่วงต้นเกม เป็นตัวที่มีเอฟเฟกต์ก่อกวนได้ดี สามารถเป็นตัวยื้อเวลาให้สามารถ set board ได้ นอกจากนี้ยังมีความเก่งทั้งเกมบุกและเกมรับ จากความสามารถฟื้นสภาพเมื่อโจมตีหรือป้องกัน ซึ่งสามารถเอาไปทำ combo กับ Brave ที่มีเอฟเฟกต์เมื่อตีได้ และตัวมันเองยังเป็นเผ่าจักรพรรดิเทพทำให้มีของเสริมช่วยซับมากมาย ข้อเสียก็คือนอกจากความสามารถฟื้นสภาพเมื่อโจมตีหรือป้องกัน ความสามารถที่เหลือก็ถือว่าเป็นเหมือนดาบสองคม และความสามารถฟื้นสภาพเมื่อโจมตีหรือป้องกัน ยังต้องอาศัยการ seal เพื่อปลดล็อกความสามารถนี้ด้วย ตัวที่ 2 ราศีพฤษภดากอนิกทอรัส จุดเด่นคือบังคับให้อีกฝ่ายป้องกันการโจมตีของตัวนี้ มีความสามารถในการเปรียบเทียบ gem กับตัวที่ป้องกัน เพื่อสร้างความเสียหายกับ life คู่แข่งตามผลต่างของ gem ได้ และสามารถเพิ่ม gem ของตัวเองได้ด้วย ตัวนี้ก็อยู่ Double S ครับ คือตัวมันเนี่ยใช้งานง่ายตั้งแต่เลเวล1กับความสามารถ Too Late ที่บังคับให้อีกฝ่ายต้องสั่ง Spirit หรือ Ultimate ป้องกันการตีของตัวมันทำให้อีกฝ่ายค่อนข้างจะ set board ได้ยาก และยังกดดันได้ด้วยการเพิ่ม gem ให้ตัวเอง บวกกับความสามารถในการเทียบ gem ยิง life หากคู่แข่งไม่มีการ์ดที่เอาไว้แก้ทางเนี่ยต่อให้จะป้องกันการโจมตีหรือรับด้วย life ก็เจ็บหนักแน่นอน ซึ่งการ์ดสีแดงที่ช่วย support เผ่าจักรพรรดิเทพก็มีเยอะมาก และการมาของ Imagine Brave บวกกับการ์ดวิญญาณดวงดาวที่ได้ REVIVAL มาทำให้การเพิ่ม gem นั้นง่ายขึ้นไปอีก ส่วนเหตุผลที่ไม่ได้ที่ S ก็เพราะว่าตัวมันเป็นตัวที่พึ่งทรัพยากรเยอะ ทั้งค่าร่ายที่ไม่ได้ต่ำ ทั้งการ seal เพื่อปลดล็อกความสามารถเพิ่ม gem ทั้งต้องหาการ์ดที่มาช่วยปกป้องตัวเอง เพื่อให้ตัวมันสามารถโจมตีได้โดยที่ไม่โดนเอฟเฟกต์ยิงทิ้งก่อน ตัวต่อมาราศีเมถุนจิมิไนส์ซึ่งมีความสามารถเมื่ออัญเชิญได้จั่วหนึ่งและสามารถเรียกเพื่อนที่เป็นเผ่าจักรพรรดิเทพหรือสิบมงกุฎหรือ Imagine Brave จากบนมือได้ฟรี1ใบ และเมื่อเราทำการอัญเชิญสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือสิบมงกุฎแบบจ่ายคอร์สและสามารถเรียกเพื่อนที่เป็นเผ่าเดียวกันกับตัวนั้นจากบนมือได้อีก1ใบ เป็นตัวซื้อ1แถม1นั่นเอง โดย tier ของตัวนี้เนี่ยเอาไป B พอ เหตุผลคือตัวมันเองออกแบบมาให้เล่นเป็น support เท่านั้น ด้วยความที่การ์ดไทยไม่ได้ออกของใช้มาครบทำให้การเล่นสายจักรพรรดิเทพหรือสิบมงกุฎของสีเหลืองเนี่ยมีแค่ deck ฮนุมลิน deck เดียว ซึ่งตัวมันเนี่ยไม่ได้จำเป็นกับ deck นั้นเลย แต่ในระดับการแข่งขัน ตัวมันถูกใช้เป็นกุญแจสำคัญในการเล่น deck จักรพรรดิเทพสายโม่ถือเป็น deck ที่เก่งในระดับต้นๆของ meta และเป็น deck เดียวที่ใส่การ์ดใบนี้ด้วย ตัวที่ 4 ราศีกรกฎแคนเซอร์หากจะทำการป้องกันการโจมตีของสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือสิบมงกุฎ คู่แข่งต้องใช้สปิริต2ตัวหรือ ultimate 2ตัวในการป้องกัน และมีความสามารถเมื่อล้มร่างโจมตีหากคู่แข่งเสีย life จากการโจมตีของตัวนี้ คู่แข่งจะถูกยิงอีก1 life และตัวมันจะฟื้นสภาพได้ ตัวนี้อยู่ tier S ครับ ตัวมันจะสร้างความกดดันให้คู่แข่ง เนื่องจากการป้องกันการโจมตีนั้นจะลำบากมากขึ้น และหากตัวมันสามารถทำความเสียหายกับ life คู่แข่งได้ มันจะยิง life และฟื้นสภาพขึ้นมาตีได้อีกรอบ แต่ตัวมันมีบทบาทแค่ในเกมบุกเท่านั้น ความสามารถที่จะยิง life และฟื้นสภาพยังต้องอาศัยเงื่อนไข 2 อย่างคือ ตัวมันต้องรวมร่างกับ Imagine Brave บวกกับต้องทำให้คู่แข่งเสีย life จากการโจมตีของมันด้วย สรุปแล้วในเกมบุกจะเป็นตัวที่สร้างความกดดันได้ดี แต่ยังต้องมีเงื่อนไขหลายอย่างในการดึงประสิทธิภาพ ทั้งสามารถหาทางแก้ได้ง่าย โดยรวมก็ยังถือว่าเก่ง เลยให้อยู่ใน tier S ไป ขวัญใจใครหลายคนราศีสิงห์ไตวูมลีโอ มาพร้อมกับ Ultra Shield สีสี สามารถฟื้นสภาพได้เมื่อเพื่อนเสื่อมสภาพ และยังสามารถเพิ่ม gem ให้ตัวเองกับเพื่อนในสนามได้ ซึ่งแน่นอนว่ามองดูยังไงมันก็ต้องอยู่ Double S หรือ Triple S แน่นอน และ tier ที่ผมจะให้มันก็คือ S ครับ คือตัวมันเก่งครบเครื่องก็จริง เก่งถึงขั้นที่มีแค่ตัวมัน 2 ตัวก็จะสร้างการโจมตีหรือป้องกันแบบ Infinity ได้ ซึ่งจะสร้าง combo โจมตีหรือป้องกันได้อย่างหลากหลาย และยังมี Ultra Shield ในการป้องกันตัวเอง แต่ว่ามันดันไม่ป้องกันสีแดงกับสีฟ้า ซึ่งเป็นสีที่สามารถทำลายตัวมันได้ง่าย และถึงมันจะปิดจุดบอดตรงนี้โดยการใช้เทพมารมายา แต่ทั้งสองสีนี้มีการ์ดที่เอาไว้ยิง Brave บนสปิริตรวมร่างได้ มาถึงตรงนี้อาจจะงงมี shield และจะยิงได้ยังไง คือ Imagine Brave เนี่ยเวลาเรา Brave มันสองข้าง มันถือว่ารวมร่างคนละใบกัน เพราะฉะนั้นหาก Brave ด้วยอีกตัวที่ไม่มีความสามารถในการป้องกันตัว เรายังสามารถใช้เอฟเฟกต์ยิง Brave ใส่ตัวด้านข้างอีกตัวได้ เป็นที่แก้ทางเทพมารมายานั่นเอง ถ้า Brave เพียงข้างเดียวก็รอดไป แต่ก็จะเป็นการลดประสิทธิภาพของ Imagine Brave ไปในตัว และในส่วนของความสามารถเพิ่ม gem ตัวมันก็ต้องอาศัยการ seal ด้วย และถึงจริงๆเอฟเฟกต์นี้จะไม่ค่อยสำคัญ จะไม่ใช้ก็ได้ นั่นก็ถือว่าใช้ประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่ สุดท้ายตัวมันขี้เหงาครับ ตัวมันเนี่ยต้องพึ่งเพื่อน เพื่อให้ตัวมันสามารถฟื้นสภาพได้หลายครั้ง ถึงจะใช้ตัวมันแค่ 2 ตัวเท่านั้นในการฟื้นสภาพแบบ Infinity และนั่นแหละคือเรื่องยาก เพราะธรรมชาติของ deck สีขาว เป็นสีที่จั่วน้อย การ์ดที่มีเอฟเฟกต์เอาการ์ดจากใน deck ขึ้นมือมีน้อย ยิ่งถ้าจะทำ combo แบบเอาชัวร์โดยใช้ลีโอ2ใบ เทพมารมายา 2 ใบ บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก โดยรวมแล้วมันยังเป็นการ์ดที่เก่งมาก สร้างสรรค์ combo ได้เยอะ แต่มีเงื่อนไขเยอะเช่นกัน ใบต่อมาราศีกันย์โวโกเวลเจมาพร้อมกับความสามารถลงสนาม heal life ดีดสปิริตคู่แข่งขึ้นมือทำให้คู่แข่งไม่สามารถสั่งสปิริตหรือ ultimate ที่มี cost 2 3 5 7 11 13 โจมตีได้ และเก็บสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือคนธรรพ์ที่ถูกทำลายโดยคู่แข่งขึ้นมือได้ ใบนี้ผมให้ B ครับ เนื่องจากตัวนี้เป็น support ที่เป็นทางด้านเกมรับ ซึ่งความสามารถเมื่ออัญเชิญและความสามารถที่จะเก็บสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือคนธรรพ์ที่ถูกทำลายโดยคู่แข่งขึ้นมือได้เนี่ยไม่ได้เป็นความสามารถที่เด่นมากเอฟเฟกต์ที่ดีจริงๆ คือเอฟเฟกต์ที่ห้ามคู่แข่งโจมตี ก็ยังมีช่องโหว่อยู่ดี เพราะยังใช้ cost อื่นโจมตีได้ปกติ แต่ก็ยังถือว่าใช้ได้คุ้มค่า เนื่องจาก cost 2357 เป็น cost ยอดนิยมทำให้ช่วยเบรกเกมบุกในช่วงต้นเกมได้ อีกหนึ่งใบที่เป็นขวัญใจใครหลายคนราศีตุลลิบ้าโกเลม จุดเด่นคือสามารถโจมตีโม่ deck อีกฝ่ายได้เรื่อยๆ จน deck หมด Tier S ครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เอาไว้ปิดเกมเท่านั้น โดยใช้การโม่ deck หากโม่โดนสปิริตก็จะฟื้นสภาพขึ้นมาตีโม่ต่อได้ โดยที่ถ้าตัวมันฟื้นสภาพอยู่คู่แข่งจะไม่เสีย life จากการโจมตีทำให้คู่แข่งจะไม่สามารถใช้ burst เมื่อเสีย life ได้ และไม่ได้ call เพิ่มจากการเสีย life เลยทำให้ถ้าไม่มีการป้องกันตัวมัน deck out แน่นอน เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วการ์ดในแต่ละ deck จะมีการ์ดสปิริตอยู่เยอะ แต่ตัวนี้ไม่สามารถขึ้นไปอยู่ tier สูงกว่านี้ได้ เนื่องจากการป้องกันมันทำได้หลายทาง และด้วยความที่ตัวมันถูกออกแบบมาให้เป็นการ์ดปิดเกมเท่านั้น ตัวมันจึงไม่มีจุดเด่นอื่นๆเลย ใบนี้ทีเด็ดเลย ราศีพิจิกสกอสเปีย มาพร้อมความสามารถที่จะเปลี่ยนให้ Imagine Brave กลายเป็นสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพและโจมตีได้ และสามารถ support สปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือ10มงกุฎได้ด้วยเอฟเฟกต์ที่บอกว่าเมื่อสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือ10มงกุฎโจมตีทำลายสปิริตหรือ ultimate ที่มี cost ไม่เกินตัวนั้นได้ อยู่ดีไปโคตรกากกากตั้งแต่ตัว original REVIVAL มาก็ไม่ต่างกันเลย คือถ้าเรามี Imagine Brave อยู่ เราเอามันรวมร่างตียังไงก็คุ้มกว่า ซึ่งในแต่ละ deck ก็ไม่ได้ใส่ Imagine Brave ไว้เยอะอยู่แล้ว ความสามารถที่ได้ใช้จริงๆ คือความสามารถที่ 2 ที่จะทำลายสปิริตหรือ ultimate เมื่อสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือ10มงกุฎของเราโจมตี ซึ่งถ้ามองลึกลงไป deck สายจักรพรรดิเทพ แต่ละสีมีการ์ดเคลียร์สนามที่ใช้ง่ายกว่าใบนี้อยู่แล้ว ใบต่อมาราศีคนแบกงูแอสเคิร์ตพิออสใบนี้เป็น burst ที่มีความสามารถป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกทิ้งได้ สามารถส่ง call บนสปิริตหรือ ultimate คู่แข่ง1ใบไปวอยได้ทั้งหมดเลย และยังสามารถทำให้สปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือภูตอสรพิษที่ถูกทำลายจากการเทียบ BP ยังอยู่บนสนามในรูปแบบฟื้นสภาพได้ เก่งกว่าตัวเมื่อกี้แน่นอน แต่เอาไป C พอ เนื่องจากเป็นการ์ดที่ค่อนข้างใช้ยาก เพราะต้องอาศัยการ seal เพื่อที่จะทำให้ burst นี้ไม่ถูกทิ้ง และเงื่อนไขการใช้ burst เราก็ต้องเหลือ life 2เม็ดหรือต่ำกว่า บวกกับการที่เป็น cost 9ทำให้ไม่ว่าจะยังไงก็เรียกตัวนี้ได้ยากอยู่ดี แต่ถ้าหากใช้ burst ได้ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่แรงในระดับหนึ่ง และในเกมบุกที่คู่แข่งมี life เหลือเพียง 1 เม็ดทำให้ความสามารถที่บอกว่าทำให้สปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพหรือภูตอสรพิษที่ถูกทำลายจากการเทียบ BP ยังอยู่ในสนามรูปแบบฟื้นสภาพ แสดงประสิทธิภาพได้ดี เนื่องจากหากใช้สปิริตที่ BP น้อยโจมตี คู่แข่งก็จะต้องป้องกัน และหากตัวนั้นถูกทำลายก็สามารถฟื้นสภาพขึ้นมาตีต่อเนื่องได้เรื่อยๆ ต่อมาเป็นตัวที่ได้รับความยอดนิยมเคียงข้างกับลีโอ ราศีธนูซัจิโตอพอลโลดากอนจุดเด่นสามารถ double Brave กับ Imagine Brave ได้ สามารถโจมตีและทำลายสปิริตหรือ ultimate เพื่อยิง life คู่แข่งได้ และสามารถจ่าย cost โดยการโม่ deck ตัวเองเพื่อฟื้นสภาพขึ้นมาโจมตีได้เรื่อยๆ เนื่องจากตัวมันสามารถ double Brave ได้ทำให้ตัวมันสามารถทำ combo ได้หลากหลาย มี gem จากการ Brave และด้วยการที่เป็นเผ่าจักรพรรดิเทพบวกกับเป็นสีแดงทำให้มีการ support ทำให้เล่นง่ายมากซาจิโต้เป็นการ์ดที่เก่งในด้านการบุกมาก เนื่องจากสามารถทำลายสนามบวกกับยิง life ได้ และยังสามารถฟื้นสภาพขึ้นมาตีได้เรื่อยๆ ข้อเสียคือการที่ฟื้นสภาพได้ต้องโม่ deck ตัวเองถึง 6 ใบ หากไม่สามารถปิดเกมได้ความสามารถนี้ก็คือดาบสองคมที่จะทำให้ deck เราเอาได้ง่าย เนื่องจากส่วนใหญ่การ์ดนี้จะอยู่ใน deck สีแดง ซึ่งธรรมชาติของ deck สีแดงคือการจั่วการ์ดที่ค่อนข้างจะเยอะ เลยทำให้การ์ดนี้ได้อยู่ใน tier Double S ไป ต่อมาราศีมังกรสไตล์บอกมีจุดเด่นคือการนำการ์ดสีม่วงจากใน trash กลับขึ้นมือได้ง่ายได้หลายใบ มีความสามารถในการถอด core spirit หรือ ultimate คู่แข่งลง trash และอัปเกรดไปเป็นส่ง core ไป void ได้ อยู่ tier A ครับ เนื่องจากเป็นการ์ดที่ใช้ง่าย cost ไม่สูงมาก ความสามารถในการเก็บการ์ดสีม่วงจากใน trash ได้ทีละหลายใบทำให้สามารถทำ combo การโม่ deck ตัวเองได้ ซึ่งเป็นจุดเด่นของ deck สีม่วง สามารถกดดันคู่แข่งโดยการส่ง core ไป trash ได้ ซึ่งหากมีหลายใบก็สามารถส่ง core ลง trash ได้จำนวนมากขึ้น แต่หากจะอัปเกรดให้ส่ง core ไป void ได้ก็ต้อง seal ก่อน ข้อเสียคือเป็นการ์ดที่ช่วงต้นเกมจะมีประสิทธิภาพไม่เยอะมาก เพราะต้องอาศัยเงื่อนไขหลายอย่าง รวมถึงการที่จะต้องใส่ core 3 เม็ดเพื่อเป็นเลเวล 2 ซึ่งธรรมชาติของ deck สีม่วง มักจะไม่มี core พอไว้ใช้เยอะทำให้หากจะดึงประสิทธิภาพของตัวมันให้เต็มที่ต้องรอถึงช่วง late game ใบที่ 12 ราศีกุมภ์ Aqua Elysian เป็นการ์ดที่เอาไว้ต่อกรกับสปิริตหรือ ultimate ลมล่าง เนื่องจากมีความสามารถทำให้การ์ดเหล่านั้นฟื้นสภาพใน Refresh Step ไม่ได้ สามารถแจก Ultra Shield 4-4 ให้สปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพของเราได้ และเลเวลสุดท้ายทำให้ ultimate คู่แข่งไม่สามารถฟื้นสภาพได้ เป็นการ์ดที่ออกแบบมาเพื่อเป็นการ์ดแก้ไขสถานการณ์เกมบุกของคู่แข่งได้ดี ช่วยเสริม Ultra Shield ทำให้มีเวลาในการ set board หรือช่วยให้เกมบุกของเรามีการป้องกันการ์ดเคลียร์สนาม และใน meta ปัจจุบัน deck ultimate ที่ยังสามารถเล่นได้ดีจะเป็น deck สีแดงเขียว ซึ่งการ์ดนี้เป็นการ์ดที่ใช้แก้ทางได้ดี tier A ครับ เนื่องจากเป็นการ์ดที่เล่นได้ทางเดียวทำให้ไม่มีความหลากหลายในการทำ combo ใบสุดท้าย ราศีมีนพิสเคกาเลียนความสามารถเมื่อลงมาถอด core บนสปิริตหรือ ultimate คู่แข่งทั้งหมดตัวละเม็ดลง trash และสามารถทำให้ turn ต่อไปคู่แข่งไม่สามารถอัญเชิญ ultimate ได้ อีกความสามารถคือการทำให้คู่แข่งต้องทิ้งมือตัวเองเมื่อสปิริตติดเผ่าของเราถูกทำลายใบนี้ให้ tier C ครับ เนื่องจากความสามารถค่อนข้างจะใช้ยาก เพราะเป็นการ์ดที่มี cost 7ทำให้ในช่วงต้นเกมหาจังหวะใช้ยาก และความสามารถที่ห้ามอัญเชิญ ultimate เราต้องผ่านเงื่อนไขการ seal ด้วย ส่วนความสามารถที่ทำให้คู่แข่งต้องทิ้งมือตัวเองนั้น มีเงื่อนไขที่ใช้ยาก และหาทางแก้ได้ง่าย บวกกับตัวนี้ต้องใช้ core ถึง 3 เม็ดเพื่อปรับเลเวล ซึ่งธรรมชาติของ deck สีม่วงมักจะไม่มี core ไว้พอใช้เยอะทำให้ต้องรอ late game เพื่อสร้าง combo แต่การ์ดนี้หากถูกใช้ในจังหวะที่ดี ก็เป็นการช่วยเคลียร์บอร์ดรวมถึงเป็นการที่ช่วยตัด core เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายใช้จ่ายค่าร่ายในการแฟดต่างๆ ได้ ในกรณีที่มีการ์ดนี้หลายใบและเข้าเงื่อนไขทิ้งมือคู่แข่ง ก็สามารถตัดการ์ดบนมือคู่แข่งได้มากเช่นกัน คลิปนี้นะครับก็ไม่มีการ์ด tier ที่เป็น S เลย เนื่องจากผมมองว่าไม่มีการ์ดไหนที่ดีพอจะเข้าเกณฑ์ ถ้าเทียบกับเทียมาโดในคลิปก่อนหน้าที่ได้ tier ที่เป็น S ไป ซึ่งเป็นการ์ดที่เก่งในการ support สร้าง combo ได้เยอะ เกมบุกเก่ง กดดันได้ดี สามารถเก่งได้โดยไม่ต้องใช้เงื่อนไขเยอะ เล่นเป็นแบบ one card ได้ เลยเป็นเหตุที่คลิปนี้ไม่มีการ์ด tier ที่เป็น S เพราะไม่มีการ์ดที่เก่งพอๆกับตัวเทียมาโด ซึ่ง tier list นี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมเอง เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น tier list ของตัวเองได้ในเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย